Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองเหมือนเดิมนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับผมพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota New Altis หนึ่งจุดแปด Sport นะผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมขอคนซื้อนะครับผมรายได้สักหมื่นหนึ่งหมื่นสองอ่าสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองนะครับผมสามารถออกรถคนเดียวจบแน่นอนครับผมเรามาเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนนะผม จะได้เป็นไฟ อ่าโปรเจคเตอร์นะครับผมโคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผม ติดตั้งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะผมมาพร้อมกับทะเบียนเก้าสามสี่สามนะครับผม โลโก้นะครับผมจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถนะครับผมคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยแล้วยิ้มแน่นอนครับผมรับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผม โคมไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะผมลูกแก้วกลมๆเลยนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถที่น้องบอกเลยครับผมคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยร้าวยิ้มแน่นอนครับผมเรามาดูส่วนของล้อแม็กก่อนนะครับจะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะผมได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับรัดมากับยางสองสองห้าทับสี่สิบห้านะผมได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะผม เรามาดู ด้านในกันนะผม เบ้าโช้คนะผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถ add ไลน์เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับผม เรามาดูตัวเปิดนะผมจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับผมด้านในนะผมหัวน็อตนะครับไม่มีการแขกไปเยื่อนแน่นอนครับผมรับประกันโครงสร้างครับผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับหากพี่ๆซื้อไปนะผมตรวจเจอนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับผมมีรถสวยๆให้เลือกมากมายนะครับผม ไว้วางใจกับบริษัทเพชรยนต์ได้ครับผมหัวน็อตเสาบีนะครับผม เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีรอยขยงขยับนะครับผมแผ่นเพจนะครับผมเห็นกันแบบนี้เลยนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับเหมือนพี่ๆมาดูรถที่สาขาเลยนะครับผมด้านในนะครับผมตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม อ่าสะอาดสะอ้านนะผมคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับผมหัวน็อตนะครับผมเสาบีด้านหลังนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยครับผมไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนครับผม แผงประตูนะครับผม ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยครับพี่ๆล้อแม็กนะครับผมจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมได้เป็นดิสสี่ล้อแบบนี้เลยนะผมเป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะครับพี่ๆเป็นสีขาวตัดสีดำนะครับผม กระจกด้านหลังนะผมแท้ๆจากโรงงานครับผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลยมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะผมด้านหลังนะผมมีไฟดวงที่สามติดมาให้ตรงนี้อีกหนึ่งดวงนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะผมจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม โคมไฟนะผมเดิมๆจากโรงงานนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมโลโก้นะครับผมเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาอีกสองจุดนะครับผมมีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลยนะผมเวลาขับค่ำกลางค่ำกลางคืนนะผมเวลาอ่าไฟส่องมานะครับผมมันจะสะท้อนแสงนะครับ ไฟนะครับผมเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะโคมไฟเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมเรามาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับผม คันนี้นะครับผม เรายังไม่ได้เอาไม้มาแปะให้นะครับผมอันนี้เอาไปทำอยู่นะครับพี่ๆจะได้เป็นล้อแม็กนะครับผม เดิมๆนะครับผมเหมือนตัวรถเลยนะครับผมแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ ประจงประแจอยู่นะครับผมซีลทางมะพร้าวนะครับผมเห็นกันไหมเอ่ยแบบนี้เลยนะผม แบบนี้เขาเรียกว่าซีลทางมะพร้าวนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะครับผมเดิมๆจากโรงงานต้องมีแบบนี้ทุกคันนะครับผม เรามาดูกันที่ฝากระโปรงหลังกันต่อนะครับผม หัวน็อตนะครับไม่มีการขับไปเยื่อแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้นะไฟแท้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมยี่ห้อนี้เลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์เห็นกันแบบนี้เลยนะผมดูกลมๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมหัวน็อตทั้งซ้ายและขวานะครับไม่มีการขยับไปเยื่อแน่นอนครับผม รางน้ำนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับผมเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะมีริ้วมีรอยกันบ้างนะครับ แต่น้องบอกเลยขนาดนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับพี่ๆเหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับเรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับผมรอยล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะ รัดมากระยางสองสองห้าทับสี่สิบห้าขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย เรามาดูด้านในกันต่อนะครับผม ด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมเบาะหนังกว้างขวางมากครับตึงๆนิ่มๆเลยนะครับผม ฟองน้ำแบบตึงๆเลยนะผมไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะครับผมมีที่พักแขนมาให้นะครับผมสามารถวางแก้วน้ำได้ทั้งหมดสองใบนะครับแก้วเฮติก็วางได้นะครับพี่ๆมีช่องแอร์มาให้อีกนะครับผมแบบ ข้างหลังนะผมเย็นสบายแน่นอนครับผมรับประกันครับผม หัวน็อตเดิมๆนะครับผมไม่มีการขับเยือนแน่นอนครับผม อันนี้เป็นฝั่งของฝั่งขวานะครับ ตัวเปิดนะครับผมเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งประตูนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผม อ่ากระจกแท้จาก ยี่ห้อโตโยต้านะผมกระจกแท้แบบนี้เลยได้เป็นกระจกข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับผม ติดตั้งมาเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ฝั่งของคนขับนะครับผมจะเป็นออโต้นะครับผมปกติแล้วบานปกติจะเป็นแบบปกตินะครับมีเซ็นทรัลล็อกมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเปิดปิดกระจกข้างนะครับพี่ๆตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย หัวน็อตนะครับผมไม่มีการขับไปเยื่อนทุกจุดนะผมถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งนิดๆนะครับผมขอคนซื้อเงินเดือนสัก สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง ออกรถคนเดียวจบแน่นอนครับผมสติกเกอร์จากโรงงานอยู่แบบนี้เลยครับผมคันนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม สะดวกสบายแน่นอนครับผมน้องบอกเลยคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในกันต่อนะครับ ส่วนของด้านในนะผมจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะผม รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะครับผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งควบคุมรถนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันนะผมคนนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless นะผมสตาร์ทด้วยมือแบบนี้เลยนะผม สะดวกสบายนะครับพี่หน้าปัดเรือนไมล์นะผมจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม คันนี้วิ่งไปแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรเองนะผมวิ่งไปน้อยมากนะครับพี่ๆ เครื่องเสียงวิทยุนะผมจะได้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับผมบลูทูธได้นะครับผม แอร์จะได้ทั้งหมดสี่จุดนะครับผมซ้ายขวาอย่างละจุดแล้วก็ตรงกลางสองจุดนะครับผมมีไฟพาหมากมาให้เรียบร้อยนะครับผมแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม มีระบบไล่ฟงไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับผม จะได้เป็น เกียร์ออโต้นะครับผม เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้สองจุดนะครับผมสะดวกสบายแน่นอนครับผมคอนโซลหน้านะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผม จะได้เป็นหนังหูนุ่มนะครับพี่ๆกระจกส่องหลังมีมาให้พร้อมนะครับผม ม่านบังแดดมีมาให้พร้อมนะผมติดตั้ง ไฟส่องแผนที่นะครับผมมีทั้งหมดสองจุดใช้งานได้ปกตินะครับผมม่านบังแดดนะผมซ้ายขวามีมาให้นะครับผมเวลาเปิดแล้วจะมีไฟนะครับผมคอนโซลบนสวยๆใสๆเลยผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผมรับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับหากพี่ๆซื้อไปแล้วตรวจเจอนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อ เราไปต่อกันที่เครื่องยนต์ต่อนะครับผมคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับผมกระจกข้างจะเป็นแบบพับไฟฟ้านะผมตั้งไฟเลี้ยวในตัวมาพร้อมแล้วนะครับผมได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะครับได้เป็นดิสสี่ล้อเลยนะครับพี่ๆ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับผมด้านหน้านะครับผมติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะผมมีไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยแล้วนะผมโครงสร้างเดิมๆนะครับผมเอามาเริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรงนะครับผมหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนพี่ๆมาดูรถเองนะครับผมรถคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้ปรับสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอาจจะมี ร่องรอยการ เปื้อนมากนะครับผม ฝากระโปรงแท้ๆจากโรงงานนะครับผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลย ดูกลมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยคันนี้สวยมากครับพี่ๆพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับรถสเปคประมาณนี้นะครับผมน้องแนะนำคันนี้เลยครับผมสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะผม ไม่มีรอยย่งรอยย่นนะครับพี่ๆรอยเหรียญบาทนะครับผมชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมหัวน็อตนะครับไม่มีการขับเบี้ยทุกจุดนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับผมพี่ๆซื้อไปไว้วางใจได้ครับผมออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมเชื่อมั่นแน่เลยครับผมมีแต่รถคุณภาพดีรถเกรดเอมาขายนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับผมหัวน็อตนะครับไม่มีการขับเยื่อนทุกจุดนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบตัวเครื่องบ้างนะผมไม่มีน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับพี่ๆ เสียงแบบเงียบๆแบบนี้เลยนะผม น้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากครับพี่ๆเรามีการตรวจแบตเตอรี่ให้นะครับผมก่อนส่งมอบรถนะครับผมเบ้าโช้คนะผมเม็ดอาร์คเห็นกันเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับผมก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดนะครับผมพี่ๆซื้อไปนะผมใช้งานได้อีกหมื่นโลเลยนะครับผมยาวๆเลยนะครับผมราคาคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่หมื่นนิดๆนะผมขอคนซื้อนะครับเงินเดือนสักสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสองสามารถออกรถคนเดียวจบแน่นอนครับผม คันนี้ตั้งขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมอยู่ที่สาขาสองนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับพี่ๆท่านใดอยากมาดูรถได้นะครับผมหรือว่าทดลองขับกันได้นะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับผมเบอร์อยู่ข้างล่างเลยนะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ